ครับสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับวันนี้ก็นักเรียนก็คงจะได้ศึกษาเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเพศศึกษาไปแล้วในชั่วโมงนะครับในต้นชั่วโมงแล้วไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอหรือเนื้อหาสาระที่คุณครูชาติชัยได้นำมาฝากลูกๆทุกคนนะครับแล้วก็วันนี้ในท้ายชั่วโมงเรามาช่วยกันสรุปแล้วก็ทำแบบฝึกหัดกันนะลูกนะว่า เพศศึกษานั้นนะครับสรุปว่าเราต้องมีความสัมพันธ์ระหว่างเพศหญิงเพศชายนั้นนะครับเรามีความแตกต่างหนึ่งเราอย่าลืมนะครับว่าเราจะเข้าสู่วัยรุ่นแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องเตรียมรับมือนะครับในเรื่องเกี่ยวกับเพศศึกษาของเรานี้นะครับการเข้าสู่วัยรุ่นนั้นหนึ่งจะต้องมีเราจะต้องรู้จักนะครับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเรานะครับที่นักเรียนได้ศึกษาในวิดีโอแล้วก็ในเนื้อหาสาระที่ครูชาติได้นำมาฝากนักเรียนลูกๆไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นการแรงผลักดันการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในตัวเรานะครับสภาพสังคมเป็นอย่างไรบ้างนะครับสื่อสารมวลชนนะครับ มากมายนะครับเราจะมีวิธี ป้องกันตัวเราอย่างไรนะครับโอกาสการคบกับเพื่อนต่างเพศนะครับเราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับแล้วก็การ เชื่อในสิ่งที่ผิดๆนะครับเราก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาดูให้ดีในเรื่องเกี่ยวกับเพศนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับที่ครูชาติจะฝากไว้ก็คือพฤติกรรมการเสี่ยงต่อการ เกิดมีเพศสัมพันธ์นะครับเราจะต้องรู้จัก เรียนรู้พฤติกรรมหลีกเลี่ยงนะครับไม่หนึ่งละไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายนะครับการแต่งกายให้มิดชิดนะครับอย่าแต่งกายแบบยั่วยุนะครับจึงทำให้เกิดการ มีเพศสัมพันธ์หรือการเสี่ยงต่ออย่างนี้ได้นะครับการตั้งครรภ์ก่อนอันวัยเรียนการติดเชื้อเอดส์อย่างเนี้ยเมื่อมีเพศสัมพันธ์หรือเรื่องต่างๆนะเราก็ต้องศึกษาด้วยในโรคต่างๆนะครับเอาละครับวันนี้ครูชาติก็คงจะสรุปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวในชั่วโมงหน้าเราก็คงจะมาพูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับหน่วยต่อไปเพื่อที่ครูชาติจะได้นำมาฝากลูกหวังว่าลูกๆคงจะได้เรียนรู้ในเรื่องเกี่ยวกับเพศศึกษาของเรานะครับฝากลูกๆเพิ่มเติมเนื้อหาสาระอยู่ดูใน YouTube ในเนื้อหาอื่นๆอีกด้วยนะครับวันนี้ครูชาติก็คงไว้เพียงแค่นี้อย่าลืมนะลูกทำแบบฝึกหัดครูชาติด้วย วันนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยว ในชั่วโมงหน้าเราพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
อ๋อ
ครับสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับวันนี้ก็นักเรียนก็คงจะได้ศึกษาเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเพศศึกษาไปแล้วในชั่วโมงนะครับในต้นชั่วโมงแล้วไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอหรือเนื้อหาสาระที่คุณครูชาติชัยได้นำมาฝากลูกๆทุกคนนะครับแล้วก็วันนี้ในท้ายชั่วโมงเรามาช่วยกันสรุปแล้วก็ทำแบบฝึกหัดกันนะลูกนะว่า เพศศึกษานั้นนะครับสรุปว่าเราต้องมีความสัมพันธ์ระหว่างเพศหญิงเพศชายนั้นนะครับเรามีความแตกต่างหนึ่งเราอย่าลืมนะครับว่าเราจะเข้าสู่วัยรุ่นแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องเตรียมรับมือนะครับในเรื่องเกี่ยวกับเพศ ศึกษาของเรานี้นะครับการเข้าสู่วัยรุ่นนั้นหนึ่งจะต้องมีเราจะต้องรู้จักนะครับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเรานะครับที่นักเรียนได้ศึกษาในวิดีโอแล้วก็ในเนื้อหาสาระที่ครูชาติได้นำมาฝากนักเรียนลูกๆไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นการแรงผลักดันการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในตัวเรานะครับสภาพสังคมเป็นอย่างไรบ้างนะครับสื่อสารมวลชนนะครับ มากมายนะครับเราจะมีวิธี ป้องกันตัวเราอย่างไรนะครับโอกาสการคบกับเพื่อนต่างเพศนะครับเราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับแล้วก็การ เชื่อในสิ่งที่ผิดๆนะครับเราก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาดูให้ดีในเรื่องเกี่ยวกับเพศนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับที่ครูชาติจะฝากไว้ก็คือพฤติกรรมการเสี่ยงต่อการ เกิดมีเพศสัมพันธ์นะครับเราจะต้องรู้จัก เรียนรู้พฤติกรรมหลีกเลี่ยงนะครับไม่หนึ่งละไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายนะครับการแต่งกายให้มิดชิดนะครับอย่าแต่งกายแบบยั่วยุนะครับจึงทำให้เกิดการ มีเพศสัมพันธ์หรือการเสี่ยงต่ออย่างนี้ได้นะครับการตั้งครรภ์ก่อนอันวัยเรียนการติดเชื้อเอดส์อย่างเนี้ยเมื่อมีเพศสัมพันธ์หรือเรื่องต่างๆนะเราก็ต้องศึกษาด้วยในโรคต่างๆนะครับเอาละครับวันนี้ครูชาติก็คงจะสรุปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวในชั่วโมงหน้าเราก็คงจะมาพูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับหน่วยต่อไปเพื่อที่ครูชาติจะได้นำมาฝากลูกหวังว่าลูกๆคงจะได้เรียนรู้ในเรื่องเกี่ยวกับเพศศึกษาของเรานะครับฝากลูกๆเพิ่มเติมเนื้อหาสาระอยู่ดูใน YouTube ในเนื้อหาอื่นๆอีกด้วยนะครับวันนี้ครูชาติก็คงไว้เพียงแค่นี้อย่าลืมนะลูกทำแบบฝึกหัดครูชาติด้วย วันนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยว ในชั่วโมงหน้าเราพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
อ๋อ
No.